สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเอายางรถนะคะ นี่ ก็คงจะพออยู่หรอก
แล้วได้น้อยผม บ่เห็นลวดนี่ก็ได้
อืม อืม แกก็เอาขึ้นช่วย รถรับไปสายจ้ะ
ไปลิ่งไปลิ่ง
โอ้ วันนี้
บ้าวเนาะ
ผู้บ่าวนะวันนี้เนาะ ปล่อยให้ผู้บ่าวเพิ่น
ได้บ้าว จะมาเอาจะเพื่ออะไร
สอง
สามท่านนี่บอก
อืม ตัวใดกล้าบ่เป็นก็บ่ต้อง
วันนี้เป็นอยู่บ่พ่อ
เป็นเป็นเป็นยั่วจะให้ยังชีวิตอยู่ เวลาเขามาลวกเขายังสิบีบอยู่นะ
โอ้มอเตอร์ไซค์เราแถมให้ อันไหนอีก
บ่ได้
เออเออกัดเดี๋ยวนะ
เบิดแล้วบ่
แล้ว
เดี๋ยวได้เส้นได้
ตรงนี้นะ
ตัวนี้กับแม่อยู่กับมาเราผลให้แล้ว
อืม สองอันนั้นก็พอแล้วล่ะค่ะ คิดว่าน่าจะพอละ อืม ต้องขอบคุณนะคะ
ตัวนี้เด้ได้อยู่บ่นี่ก็ได้บ่เอาบ่ เฮ้ยตัวนี้เด้บ่เอาบ่นี่
เอาอยู่บ่พอนี่
เอาบ่ เอาเลยนะ
นี่เจ้าของร้านก็แถมแถมเป็นแถม
ร่ำรวยร่ำรวยเด้
ค่ะ
อ
นี่นะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะ คิดว่า น่าจะพอแล้วล่ะค่ะนะคะ แกมาอีกค่ะพ่อ อืม ขอบคุณค่ะนะคะ ไปวันนี้ เต็มแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับไปที่ กกอกนะคะ ไปช่วยงานอย่างอื่นต่อไป
พออยู่
พอดี ได้เยอะแล้วนะคะ
เราได้เห็นดีได้นะมอไซค์
เบื่อแล้วไม่เป็นไร <laughs>
เยอะเลย นี่นะคะ วันนี้ก็น่าจะขนทั้งวันนะคะ งานนี้
วันนี้คิดว่าคงสุดท้ายแล้ว
อ้าวแม่แมทบอก
คงอันสุดท้ายแล้วล่ะ
นะคะ โอ้แม่บอกว่าก็คงจะขนแค่นี้แหละ นะคะอ้าว
มันคง
จักเส้นนี่
คงจะพอแล้วฮะ
จักเส้น
หมดร้านเขาแล้วล่ะ
จักเส้นล่ะ
อืมหมดร้านแล้ว
นับเบิ้งล่ะ หมดร้านสุดท้ายล่ะนี่นะ
อืม โอ้เดี๋ยวเราต้องฝากน้องปอนละ
แม่
หืม
มาอีกแล้วบอก
ฮะ
มาอีกแล้ว
ฮะ
ชอบยางเหลือเกิน
เอา บอก
มีดราม่าให้ค่อยเมื่อวาน
บอกเอาแล้ว
อิหยัง
นะ
อืม
นะ
หยัง
ว่าไงน้องปอน
ไม่ได้เป็นไรอ่ะไปไปทำใจเถอะ จับเออ
ยางอันนี้แอนสวยอยู่เด้อ
ใส่ไปใส่มาไหมลูก
ฮะ
เอาใส่ไหมลูก เอาเต้นระบำไหมปอน
บังข่อยเบิด
เอาเต้นระบำไหม
เอาลีก
ว่าให้
บังข่อยเบิด
อ่ะ
พวงมาลัยให้นุเลยบ่
ตัวใหญ่บ้างเลย บังเลยบังเลย
ก็วันนี้มีน้อย วันนี้มีน้อย ลงหมดแป๊บเดียว
มันเส้นใหญ่เฮ้ย
แป๊บเดียวหมดแล้ว
บ่พอหอนาทีเนาะ
โอ้ย ไปเป้าเป้ายกกันแท้
ยังไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ถึงกี่นาที ไวมากเลย
รวดเร็วทันใจ
โอ้สองนาที
คิดว่ามันน่าจะพอแล้วล่ะ
อืม
อืม
ข้างในก็ยังอยู่ได้เนี่ย
ยังไม่ได้ใช้เนาะ
จ้า
พอแล้วก็ตามส้มกินเนาะ
แรกนะครับ
เหนื่อยวะ
วันนี้ทำอะไรกินทางนู้นน่ะ
นั่นแหละถึงว่านี่แม่ครัว
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ น่าจะพอแล้วแหละ
เฮ้อแม่พีมาหาหยัง
ก็น่าจะพอแล้วแหละ เพราะว่าก็เหลือ
หนูมันเหลือก็
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ยางรถ
อ๋อเหลือไม่เป็นไรเราก็ไปจัดสวนที่นู่น
ครับผมมาเป็นเอาไปปาดปาดแล้วเฮ็ดเป็นกระถางก็ได้
โอ้ลูกก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดกระถางปลูกผักปลูกดอกไม้ดอกหญ้าเนาะ
งานเฮ็ดอันเฮ็ดมันบานออกนะเขาก็
นะโอ้เฮ็ดเขาเฮ็ดอยู่ไหน
เขาก็ตัดตัดแล้วก็พลิกแล้วก็ปีน
โอ้
ไปขนขึ้นใหม่ขนขึ้นใหม่โลด
เอาไปเฮ็ดหม้องนั่งก็ได้เด้
ได้เหรอ
ทำเป็น
ไม่ในโพธิบอยขนขึ้นรถใหม่
ไม่ ซ้อนขึ้น ซ้อนขึ้นสองล้อน่ะ
แม่ หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
ก็เชือก
หมดจังหวัดยัง
หมดจังหวัดสกลนคร
หมดหมด หมดแล้วใช่ไหม
แต่จังหวัดอื่นไม่ได้ไปเอา
ร้านยางเห็นไหมออฟกับพ่อนิ่มนะมีเหวอ
อะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs>
มาอีกแล้ว
เขาก็คงยังสงสัยว่าทำไมซื้อไปหลายแท้
เขาเขาก็
เออ
อ่ะเดี๋ยวแม่เราไปอยู่ที่
ดีใจมั้ง
มาไปไหนรถรถเลยดีกว่ามาครับเรา
ร่มดีไหม
ถ้ามันตากแดดอีกได
มา
เอ้อ
เออ แล้วคุยไม่ออฟหน่อย
ว่าอะไร
คุยไม่ออฟหน่อย
เขาอยากคุยคนดัง
อืม
จะคุยกับคนดังไง
โอ้ใครดังเนี่ย
เออแม่ออฟมาดังอะแม่ออฟรู้ว่าแม่ออฟดังมากอะ
ไม่มีใครดังหรอก
เออ
เขาคอมเมนต์มาเยอะแยะ
เออแม่แม่ออฟไม่รู้ว่าแม่ดังอ่ะ
เออ
ไม่รู้หรอก
ฮะ ไม่รู้ว่าแม่ดังเหรอนี่
คนดังคนเอาการเอางาน
อืม
อืม
ต่อไปนี้จะได้เป็นนางฟ้า
อันนี้ก็ได้เวลาพักแล้ว เพราะว่าเส้นเหล็ก
โอ้หมดเหรอ
เหล็กเส้นหมดแล้ว
อ๋อ ได้พักแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ดีใจด้วยนะ
ค่ะ
ทุกคนก็ได้พักกัน
นาทีจะสัมภาษณ์
แล้วไปเอาเหล็กมาบ่วันนี้
แม่ออฟนะครับ
ไม่วันนี้ช่างใหญ่ยังติดภารกิจยังไม่ได้มา
รอเหล็กบ่ อ๋อ
เลยยังไม่รู้ว่าต้องไปซื้อเหล็กกี่เส้น
ก็เลยต้องรอเนาะ
กี่ท่อน
ก็ก็มันมันทำได้หลายอย่าง
นะครับตอนนี้ก็อยู่กับแม่ออฟแม่ออฟ
คะ
จะสัมภาษณ์แม่ออฟนะครับ
ว่าอะไรจ๊ะ
เปิดใจที่เคยเปิดใจถามมาก่อนนะช่วงนี้มีจะเปิดใจครับ
ทำไมต้องเปิดใจตลอด
ไม่เปิดใจ
เปิดใจตลอด
ด้วย
ไม่เปิดใจเปิดอกเดียวทุกวันนี้
โอ้ย
เปิดอกโลดไม่ต้องเปิดใจ
ฮะ
เปิดอก
เปิดใจเปิดอก
ลุงออกมาแล้ว
อ๋อแก้เสื้อก่อนครับ
ปะอ่ายางยางหมดจังหวัดยัง
หมดแล้วค่ะจังหวัดสกลนคร
หมดแล้วใช่ไหม
ยังจังหวัดมุกแต่ว่าเราจะพอก่อนละ
จังหวัดมุก
ฮะ พอพอบอก
จ้า น่าจะพอแล้ว
น่าจะพอแล้ว
อย่าซูนเด้อบักไฟ
หนึ่งเขาก็ออกมาแล้ว
นี่ครับ ก็การทำงานก็ช่างเริ่มพักแล้วครับนะช่างเริ่มพักแล้วครับ
อืมเล็กๆมันอันนั่น
พักแล้ว
ใช่พักช่างเริ่มพักแล้ว
ช่างก็เหนื่อยก็พักบ้าง
แม่ก็ไปเอายางมานะครับ
ครับผม
ไปเอายางมา
ค่ะหมดแล้ว
แม่เป็นคนมียางเนาะ
จ้ะ
ใช่
ฮะ
<laughs>
แม่รู้สึกว่าเน้นเรื่องยางมากเลย
เอาไปที่ไหนเขาก็ดีใจแล้วไป
ใช่
เนาะ
ซื้อแกเก็บไว้นานหลายปีแล้วได้ตรงที่ยางมอไซค์นะ
เก็บไว้มันก็ไม่มีประโยชน์
แล้วเราไปซื้อเขาก็มีตังค์
อืม
ไปขายก็เอาซื้อรถข้างในไปขายมันก็ไม่ได้กี่บาท
ใช่
อืม
แกก็ดีใจขอบคุณที่ไปซื้อช่วยแก
อืม
ร้านยาง
ยางมอไซค์ใช่
ร้านยางดีใจนะ
ดีใจ
ที่แม่ออฟไปซื้อ
เมื่อก่อนนะเพื่อนทำอยู่ เอายางเงี้ยซื้อยางมาใช่ป่ะ
อืม
เอาไปเผาเอาเอาลวดข้างในอะ ลวดข้างในอะไปขายมันไม่มันไม่ได้อะไร
มันก็ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ
ใช่แต่ว่ามีมีช่วงนี้มันเอาไปรีไซเคิลใหม่ ยางไปหลอมทำใหม่
อืม
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
จบภารกิจนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
แม่ แม่